ขอโหสิกรรม
มาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีสามร้อยยี่สิบกว่าท่านนะครับ ซิเตอร์ละบ่แม่นครับมื้อนี้เตยล่าแล้ว บ่ทันได้นอนเลยมื้อนี้นรากรบ่หลับบ่ได้หลับจักตื่นเลยครับ น่ารักจัง
ถ้าเกิดว่า จับเป็นดูแล
บรรยากาศ หลังเวทีก็สิประมาณนี้ครับ
ตัวของเรา ว่าดูแล
เตยล่าแล้วครับน้องหล่อมากครับคุณครับ
แทนกับมืออาย
ถึงห่านกระโซกแล้วบัดนี้
ไอ้บอล ไอ้ดำ หัก อีบอลเดิน
ไลฟ์สด ก็เจ้าเบิ่ง ขอบคุณครับ
พ่อมาหักดำ
สู้ๆเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณพี่แมนเจษฎาด้วยครับ
แต่ แต่อย่าฟังเพลงของของแม่
ข้างหน้าเวทีโศกแล้วครับ
ตั้งแต่น้อย
ตอนนี้มันมามารอเต้ยลากันครับ ลูกไส้ครับลูกไส้ลา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอยกันกดแชร์ครับผมสิภาพเบิ่งเต้ยลามื้อนี้
ยังเมื่อไหร่สุดยามนี้มันมันมันอย่าง
บอแฟนเพลงอยากให้ไลฟ์สดเต้ยลาให้เบิ่ง เขาก็เลยลองไลฟ์เบิ่ง
อันนี้คือไปตั้งเรื่องมันวะ เอาตอนนี้กับตั้งเรื่องนี้
ตั้งยังเดี๋ยววะ
ก็ได้เยอะได้เยอะก็คือไปตั้งไว้ทางลำโพงหลังไปสิ
ได้เป็นจี้ไปไลฟ์หน้าเวทีก็ได้ เพราะว่าเขาอยากลองเบิ่งว่าไลฟ์สดตีหาเกินจะมีคนมาเบิ่งบ่ อันนี้ในเพจเราในเพจทำให้เราก่อน อยากเห็นน้องท็อปยิ้ม สวัสดี สี่ร้อยสาม ท่านนะครับ โอ้ดีใจครับ ก็คือว่าสิมีคนตื่นมาเบิ่ง เตล่าหมอลำมือนี้ครับ มาแล้วครับ ผู้ใดบ่ท่านตื่น ผู้ใดอยู่ในบ้านท็อปนรากรบ่ท่านตื่นโทรปลุกกันนะครับ ครับผม ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวรอก่อนเจ๊เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้ออกไปหน้าเวทีเดี๋ยวค่อยเอา ฮะ ได้ไหม ฮะ ไปยืนรออยู่หน้าเวที เจ๊เจ๊รออยู่หน้าเวทีเลยนะเดี๋ยวออกไปปุ๊บจะยื่นให้เลย โอเคครับ น่ารัก ขอบคุณครับ ดูครับบรรยากาศหลังเวที ทุกคนก็กำลังเก็บเต็นท์กันอยู่ครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำ เตรียมเก็บของเพราะว่าหลังจากที่เราลงมาจากเวทีแล้วมันมันก็จะสว่างแล้วนะครับเพราะว่า เวทีกับซีเมียนพอดี
แม่
การถ้าบอฟ้าเก็บตั้งหลังอาหารมันก็สิยากเลยครับ
แม่ของดำนะครับ
ย่านเล็กเวทีลนใส่แน่อย่างนี้แน่ครับก็เลยต้องฟ้าวเก็บตอนนี้ครับตื่นมากเก็บเมียนเลย
ดำดอกลา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม คิดฮอดนรากร พรุ่งนี้มีคนจะมาหานรากรไหมครับอยู่ที่อุดร
แม่
พรุ่งนี้อยู่อุดรจะไปหาซื้อเครื่องสำอางพอดี
อุ้ยน้องไข่ พ่อ
น้องเนเน่นะครับถ่ายรูปปะ
จะดูกล้องไหนอ่ะ
ยิ้มไปแล้วครับ ง่วงบ่แดนเซอร์ง่วงบ่ครับ นั่งล่ำเฮา ได้นอนไป ได้นอนบ่
โอ้ยหนาว
ทุกคนทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองหนาวนะเพราะว่าเขานอนกันหลับมันก็เลยตื่นมามันก็เลยขึ้นหนาวเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ราตรีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ง่วงครับตอนที่ที่รู้สึกว่าง่วงก็คือตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บง่วงปั๊บเลยครับ เครื่องหานโศกแล้วครับตอนนี้ ในเบื้องนรากรสิไปทำบุญแม่นบ่ครับ สาธุนำเลยครับเด้อ คนหลายอยู่ด้วยเนาะ คนหลายอยู่ด้วยเนาะ คนบ่หนี
พรุ่งนี้ยิ่งเยอะ น้องใส
คนนี้ยังตาหักตาแพงโอ้ยขอบคุณครับ
บ้านน้อง ใช่ไหม
คิดฮอดพระเอกเด้อโอ้ยคิดฮอดด้วยกันครับพี่แตงกวา
จุกไปจะกับแม่เลยที่ลูก
คุณแรงอุดรอยากกินยังบ่นอซื้อหยังมาฝากกินเบิดครับ
ต่อจากนี้ไป
สุดหล่อ
แม่สิอยู่ไหน
นารากรน่ารักขอบคุณครับ
ยังสิคือลูกเด้อ
อ่ายังไม่
อันนี้ป้าป่าครับ
ยังไม่หลับยังไม่นอน
ป้าป่าหนึ่งดิน
สวัสดีครับ
ล่องเบิงไอ้ชอบอยากล่องเบิงว่าไลฟ์สดในเพจตอนตีห้าที่มีคนมาเบิงวะ
คนคนเบิ่งคือเก่าอ่ะล่ะคนถามเบิ่งคือเก่า วันนี้มีไลฟ์สดไง
คนมีความรัก
ครับสวัสดีทุกคนครับ
จักสิมีความรักอย่างไร ป้าป่าทักทายแฟนคลับไหมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี Fc น้องนรากรด้วยนะครับ
นะครับป้าป่า
คือคือตื่นเช้าแท้คือคือตื่นเช้าแท้
สุดหล่อ จ้าคืนเศร้าอีหลีวะ
เออหรือว่ายังไม่ได้นอน
เราอะยังไม่ได้นอน
เรายังไม่ได้นอน
มาเราเอสิไปให้กำลังใจด้วยโอเคครับ
เขามาเบิ่งกันหลายๆครับเขาเบิ่งหลาย
อ่า
ทำเด็ดดี สมชายชาติเสือ
น้องหยองครับน้องหยอง
อยู่ใต้ดินมาถูกเหยียดหยาม
หนาวไหม
ที่บนโลกนี้บ่มี
หนาวครับ
ๆยัง
นิดนิด
คนกับบ่มีหัวใจกับผู้ใด
ฟ้าคิดถึงมาดามตาลไหม คิดว่ามาดามตาลปะ
เขา เขาสู่โลกโลกของ
บ่มีคนรู้ใจกินข้าวเป็นหมูน้อยยามเช้าเนาะ
เพื่อพาที่สม
<laughs>
มียอก มียอกมียอก
เคยดวงวิญญาณของที่ดำนับว่า
เดี๋ยวจะให้ น้องเบนจี้พาไปดูหน้าเวทีนะครับ
อ๋อ คุณครูไม่ปวดขี้อีกไหม
ลองเบิ่งครับอยากลองดูว่าไลฟ์สดตอนตีห้าครึ่งในเพจนะครับจะมีคนมาดูหรือเปล่า ฟ้าแฝดครับฟ้าแฝดน่ารักก่อนครับ
ถึงว่าสิ
ยืนคางย้องแล้วคือจังพอบังย้องนี่ครับ
คนเรา เกิดมาแล้วต้องตายทุกคน
ชุดคู่นะครับชุดคู่สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ
แต่วันนี้ทำใจบ่ได้
หนาวปะหยอง ได้นอนไป
นั่งครับ
ความหัก
คนนอนเลยมันวะ
ความผูกพัน
ไม่ได้อยู่ได้วะ
ผู้ใหญ่เลี้ยงมึงมาตะน้อย
เอาขึ้นหนาบูดเลยครับ
มึงแหล่บ่ใหญ่มึงยังหัวบ่ใหญ่ไม่ใช่หัว
ขึ้นหนาบูดแท้ ฮะเป็นอย่างขึ้นหนาบูด ไม่ได้กินข้าวแรงดีเลย
แทนที่มึงจะได้เมียนศพพ่อใหญ่ เป็นพ่อใหญ่เมียนศพมึง รับไปสบายได้ดำเอ้ย
มักหยอกครับมักเบาหยอกแดนเซอร์
บัดนี้มึงไม่เจ็บบ่ปวดอีกแล้ว มึงบ่ทรมานมึงไม่หัวไหนแกงมึงไหนอีกแล้ว ศาสนามีจริงยังเกิดว่าเป็นหลานพ่อใหญ่อีก บักดำชีวิตตั้งใจ หลวงพ่อบ้านเฮาตลอด
ทีมงานเราก็
พวกเปลี่ยนคุณงามความดีที่มึงได้สร้างไว้
ขึ้นเวทีรอการเต้ยลากันนะครับ
ลา
สอนได้หยอกกัน
ไอ้บักดำศพบักดำกลับเมื่อมา ไปปรึกษาหลวงพ่อทำบุญหา
บนเวทีก็โศกแล้วครับผม
แรกๆมันกับพวกเก่งดอกผมผู้ใดเก่งมาแต่แรก
จบแล้วครับจบแล้วเบนจี้มาหน้าเวทียังเนาะเหรอ มาดามเบนจี้ทั้งไหนเนาะมาเนี่ย
สวดสวดหมอลำแน่พี่น้องครับ เส้นตาคนเด้อผู้ให้น้ำหมอลำกันไหล
อยู่ทางไหนเนาะเบนจี้มาเนี่ย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับคือเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ตลอดจนสอดใจน้ำกันใน
อ๋อมาแล้ว มาดามเบนจี้มาแล้ว
ไหนเบนเบนจี้มาแล้วใช่ไหม
สำหรับมือนี้ นะครับเอานิทานเรื่องสายเลือด
เบนจี้มาแล้วเบนจี้มารอไลฟ์สด
เข้ามาดูเยอะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ
กตัญญู เอามาเล่าในพี่น้องเจ้าคำสว่างพี่น้องจังหวัดนครพนมได้เบิ่งได้ชมกันในสำหรับคำขึ้นมือนี้นะครับ
คนก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะ
เอา
ฮะ
เอ็มมันก็ว่าลุกมือเนี่ย
แมนครับเขาเจ้าก็ฟังล่ำหลาย
อ่า
เมีย
อยู่
เมียยัง
มี
นั่นอยู่ว่าหลายงานดอกผมว่าลอยกว่านี่ละ
โอ้ย
ให้เสมอนั่นละ
สวัสดีครับ
ลำเลียงไม่ในสัวตอนจบเป็นเฉลิมฉลองเลยบอ มันมีแต่ตายกับตายแต่ระเบียบกระไร
เออไม่ต้องได้ให้เจ
เออเฉลิมฉลองพระเอกนางเอกแต่งงานกัน
ได้กราฟติดไป
happy ending สิบ่ได้ตี
มันเป็นละครไทยที่คนหูแล้วมันจะจบแนวนี้
เลขสุดหล่อมากเลย
โอ้
เอามาลงหาแนวจบไม่เพิ่นโมหูน้ำตัวเนาะ
ครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับวันนี้
พุทธนาเสียบัตรเขามากระตั้งใจนั่งเลยครับครับ
อ่ะ
ให้ให้ไว้มานั่งยุติ
ออกหน้าเวทีแล้วครับเอาโทรศัพท์ไปให้เบนจี้ต่อนะครับ
โอ้ยเมียทุกคนในไข่ครับเนี่ยบุตร
ปี
เอ้ยเอาห้องมันเปียกปั้นในคุณบริเวณ
เออ
เป็นอินน้ำหมอลำเพิ่นมาลุนโตนสากไอ้ดำเพิ่นมาอยู่
คุยกับมาดามจี้ต่อนะครับ
ผู้ที่เห็นด้วยคุณงามความดีแม้กระทั่งถือกันแกงก็ตามแต่นะครับแต่ว่าด้วยอำนาจของความคุณงามความดีที่เห็นไว้
ขอบคุณนะครับเจ้ ไม่เป็นไรครับ
นะครับแม้กระทั่งวันตายไปก็ยังมีคนคิดฮอดที่เราพอเขาได้สอนไว้เอ็มบอลเขาเบียบสอนไว้ว่าอยู่ให้เขาว่าดีนี้ให้เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดครับเป็นคำภาษิตโบราณคำพังเพยที่เพิ่นใส่สอนลูกสอนเต่าพี่น้องว่าคุณดีตายไปแต่ยังมีคนหักยังคิดฮอดว่าอยากให้แม่คิดฮอดได้บ่เอ็มบอล
มา
ว่าอยากให้แม่คิดฮอดได้บ่
มาตอบที่หอดข่อยก็ได้ดอกมีเขายังหลายอยู่ หลายบ่เอาสิบ่บอลเอาแค่ไหน ไปขอค่าตัวเพิ่มเขาครับ
ให้สำคัญจริง
แต่สุงานเนี้ยงานละสองเทือเพราะว่า
ครับวันนี้ก็จะได้ยับใหญ่ใส่สวนไปรับใส่พี่น้องที่ทางบ้านเลขที่อะไรก่อน เมื่อแรกไปรับใส่พี่น้องที่ทางบ้านหนองใสนะครับตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านทางบ้านพักทีมงานเสียงอีสานเมื่อแรกนะครับกับระเบียบวาทศิลป์นะครับมีงานไกลในเขตจังหวัดนครพนมจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องวงในบลาดอย่าลืมติดตามเป็นแรงใจให้กับระเบียบวาทศิลป์ทั้งกระผมครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไปยังคณะกรรมการไปจัดงานคณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องชาวบ้านคำสว่างพี่น้องที่มาจากหลากหลายหมู่บ้านที่มาตุ่มมาโฮมเอาบุญมหาชาติตั้งแต่กับพระอาจารย์บอยนะครับหรือว่าพระอาจารย์ผู้วดลในสำหรับปีนี้ซึ่งได้รับเกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์อีกครั้งหนึ่งอีกปีหนึ่ง กราบขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมือนี้ตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางอันใดแสดงออกมาแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรบ่ถือเกณฑ์ถือใจพี่น้อง
อันไหนอันนี้ของ เราเขามามาเอาตรงนี้ก็ได้ อะไรนะ ก็เดี๋ยวให้ให้ขึ้นเพลงแรกค่อยเรียกมาเอาก็ได้
มือสิบนิ้วผมแบงค์นรลินพร้อมและทีมนักแสดงทุกชีวิตขอกราบประทานอภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้นะ
นอนนิดหน่อยแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับพี่น้องแฟนหมอลำทั้งหลายครับวันนี้มือสิบนิ้วลูกหลานขอย่อมือวันท่าไหวแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพอกันไหม
อ๋อ บังวะ หน้าพี่บีชัดมาก
แนวใดดีขอฝากไว้พ่อใดดอกซอยงานแนวที่ให้ขอหลับตาเงื่อนงานเพื่อปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องเอ้ยวันนี้คือกบปีศิลาจากนอกกล้วยคือจังผักผีกล้วยสิไก่จากหลาบแจวพี่น้องเบิ่งหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทศิลป์แล้วหมู่หลานสิเตยสั่งล่าละเด้อบัดเทนี้ให้มีความสุขหลายๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร